ชื่อทัศนีค่ะ
ครับผม ไม่ทราบว่าตอนนี้ทำเกี่ยวอะไรอยู่ครับ
ทำงานโรงแรมค่ะ เป็นพนักงานประจำ
ครับผม
ค่ะ
ทำไมถึงรู้จักมหายันต์ท่านอาจารย์ไพโรจน์ได้ครับ
จริงๆดูจากรายการค่ะ หลายๆรายการ แล้วก็รู้สึกศรัทธาอาจารย์ค่ะ เห็นยันของอาจารย์ แล้วก็อยากอยากได้ใฝ่ฝันอยากได้จริงๆ ก็เลยหาค่ะช่องทางว่าทำยังไงจะมาถึงตัวอาจารย์ <laughs> ค่ะ
พอบอกได้ไหมครับว่าก่อนบูชาหลังบูชา หรือหลังจองคิวเนี่ยมีความแตกต่างอะไรกันยังไงบ้างครับ
เมื่อก่อนเอ่อเราอยากทำธุรกิจตัวเองค่ะ แต่ว่าไม่รู้จะหาช่องทางไหน แล้วก็มันก็ไม่มีช่องทางให้เราเดินไป ไม่มีคนแนะนำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยแต่แต่หลังจากที่ได้จองอันนี้นะคะ ก็เริ่มเข้ามาเรื่อยๆ คนที่เราไม่ได้รู้จักเงี้ยค่ะ เขาก็เขาก็แนะนำเรามาเรื่อยๆว่าทำไอ้นั่นสิทำไอ้นี่ไหมหรือแม้กระทั่งคนที่เรารู้จักที่คุยกันทุกวันเนี้ยค่ะ คุยกันทุกวันเมื่อก่อนก็ไม่แนะนำอะไรเลย ก็เริ่มแนะนำว่าเรามาลองทำอันนั้นไหมอันนี้ไหมด้วยกันเงี้ยค่ะ ก็เริ่มเริ่มมีแนวทางว่าเราอยากจะทำอะไรแล้วก็เหมือนมันเหมือนมันมีช่องทางให้เราอยากไปมากขึ้นค่ะ
ครับผมก็ได้โอกาสดีๆต่างๆเข้ามาในชีวิตนะค่รับผม
ใช ค่ะใช่
เชื่อในปาฏิหาริย์ของมหายันต์นี้ว่าส่งผลถึงดวงชะตาชีวิตไหมครับ
เชื่อค่ะ เชื่อมากๆจริงๆเป็นคนที่ถ้าถ้าศรัทธาอะไรแล้วเราเราเลื่อมใสด้วยนะคะด้วยด้วยด้วยจิตของเราเลย เพราะฉะนั้นวันนี้คาดว่าน่าจะเป็นที่เราเลื่อมใสแล้วก็อยากมาหาอาจารย์ด้วย แล้วก็อยากได้ยันของอาจารย์ด้วย จึงทำให้เราได้มาเจออาจารย์วันนี้ค่ะ
ว่าบูชาจากท่านไหนมาครับ
บูชาจากอาจารย์อั๋นมาค่ะ
บูชาแล้วได้ของจริงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ
แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เห็นแล้วค่ะ
วันนี้มารับกับมือท่านอาจารย์ไพโรจน์เลย
<laughs> ได้เจออาจารย์ด้วย ใช่ค่ะ เป็นปาฏิหาริย์มากๆเลย ได้รับโทรศัพท์รีบมาเลยค่ะ
ยินดีด้วยนะครับ
<laughs> ค่ะขอบคุณค่ะ